สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เล็กมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันเรื่องแตงกวานะคะ เพราะว่าของพี่เล็กนี่จะกินแตงกวาเกือบทุกวันนะ แต่ก็ไม่ได้ทุกวันนะคะ ประมาณเอ่ออย่างเงี้ยค่ะ อาจจะสองสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานกับข้าวนะคะ หรือไม่ก็ทานกับกับข้าวอะค่ะ ก็คือถ้าเราไม่ไม่มีผัก ถ้าเราไม่มีผักอะไรก็ทานแตงกวาก็ยังดีนะคะ เรามาคุยกันถึงเรื่องแตงกวานะคะ แตงกวานะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า cucumber นะ C U C U M B E R นะคะ cucumber ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องถึงแตงกวา แตงกวามีชื่อท้องถิ่นมากมายนะคะ อย่างเช่นบางคนก็เรียกว่าแตงขี้ไก่ แตงขี้ควาย <laughs> ลักษณะของแตงกวานะคะ ก็คือมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะ บ้านเรานิยมปลูกแตงกวาเป็นอาชีพนะคะ เนื่องจากเป็นผักที่ปลูกง่ายนะคะ ให้ผลผลิตเร็ว การเก็บรักษาง่ายนะคะ ผักอื่นๆโดยแตงกวานั้นน่ะจัดเป็นพืชล้มลุกนะคะ พืชล้มลุกค่ะ มีรากแก้วแล้วก็รากแขนงจำนวนมากนะคะ สามารถแผ่กว้างแล้วก็หยั่งลึกได้มากถึงหนึ่งเมตรนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องเอ่อ เป็นอันนี้ก่อนดีกว่านะคะ ก็คือ สรรพคุณของแตงกวาค่ะ แตงกวามีสรรพคุณช่วยแก้กระหายนะคะ ลดความร้อนในร่างกาย ทำให้ร่างกายสดชื่นค่ะ แล้วก็ช่วยความชุ่มชื้น ช่วยกำจัดของเสียนะคะ ที่ตกค้างในร่างกายนะคะแตงกวามีสารฟีนอลที่ทำหน้าที่ต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ ผลแตงกวาและเมล็ดอ่อนมีฤทธิ์ช่วยต่อต้านมะเร็งค่ะ เรากินผักผลไม้ทุกวันนะคะ จะมีประโยชน์มากเลยค่ะ ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ ช่วยรักษาสมดุลต่างๆในร่างกายรักษาระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ รักษาภูมิคุ้มกันให้อยู่ในสุขภาพดีค่ะ ช่วยควบคุมระดับความดันเลือดและความสมดุลของสารอาหารในร่างกายนะคะ เพราะมีโพแทสเซียมแล้วก็แมงกานีสนะคะ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อ ระบบการ หมุนเวียนของเลือดนะคะ แมกนีเซียมค่ะ ช่วยเสริมสร้างการทำเอ่อของระบบประสาทเพิ่มความจำนะคะ ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับค่ะอย่างสมมติว่านอนไม่หลับนี่พี่เล็กว่ากินแตงกวาจะดีกว่ากินนมอีกนะคะ แล้วก็เส้นใยอาหารจากแตงกวานะคะ จะควบคุมระดับคอเลสเตอรอลให้พลังงานต่ำนะคะ เหมาะอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ อย่างเราต้องการควบคุมน้ำหนักลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเราจะกินแตงกวาได้ แต่ก็ ให้กินแต่พอประมาณอย่ากินมากเกินไปนะคะ ช่วยแก้ไข้ได้ด้วยนะคะ อย่างคนเป็นไข้อะค่ะ มันก็จะกินแตงกวาเป็นเป็นเป็นพืชฤทธิ์เย็นใช่ไหมคะ แล้วก็จะสามารถลดอุณหภูมิร่างกายลงได้อะค่ะ ช่วยแก้อาการเจ็บคอนะคะ โดยใช้น้ำคั้นจากแตงกวานำมากลั้วคออย่างน้อยวันละสามครั้งจะช่วยทำให้อาการดีขึ้นได้ค่ะ ช่วยลดอาการนอนไม่หลับนะคะ เป็นน้ำแตงกวาอย่างถ้าสมมติเรานอนไม่หลับใช่ไหมคะ เราก็เอาน้ำแตงกวามาปั่นแล้วก็กินเลยค่ะ แล้วก็ค่อยนอนนะคะ ก็จะดีกว่ากินนมอุ่นๆนะคะ ช่วยลดอาการ ช่วยลดกรดนะคะในกระเพาะอาหารค่ะ น้ำแตงกวานะคะก็จะช่วยลดกรดในถึงถ้าสมมติเราไม่ปั่นเราก็กินแตงกวาได้เลยค่ะอย่างของพี่เล็กก็ล้างให้สะอาดพี่เล็กก็จะแช่เป็นน้ำส้มสายชูนะคะสักสองชั่วโมงขึ้นไปค่ะแล้วล้างออกนะคะให้น้ำผ่านเยอะๆนะคะเราก็สามารถเอามากินทั้งเปลือกได้เลยค่ะนะคะช่วยอาการท้องเสียบิดนะคะ น้ำคั้นจากแตงกวามีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะช่วยบำรุงระบบย่อยอาหารในร่างกายได้ค่ะน้ำแตงกวานะคะมีช่วยฤทธิ์นะคะในการขับปัสสาวะได้ค่ะ ช่วยลดอาการบวมน้ำอย่างเมื่อเรารู้สึกว่าตัวบวมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอึดอัดอะไรเราก็กินแตงกวาได้เลยค่ะกินแตงกวาเปล่าๆได้เลยนะคะลองลองฝึกทานดูนะคะอย่างบางคนก็จะชอบนะคะแทนแตงกวาค่ะอย่างลูกพี่เล็กเล็กๆพี่เล็กก็จะเอาแตงกวาให้ให้เขากัดกัดทานได้เลยให้ฝึกกับชินกับกลิ่นนะคะ ผลการวิจัยนะคะเพราะว่าแตงกวามีฤทธิ์นะคะฆ่าเชื้ออ่อนๆนะคะในการช่วยยับยั้งแบคทีเรียค่ะ กระตุ้นลำไส้เล็กและก็มดลูกให้หดตัวกระตุ้นการสร้างแบคทีเรียนะคะ ยับยั้งไทรอยด์เป็นพิษค่ะไทรอยด์นะคะ เป็นพิษต่อต้านนะคะการกลายพันธุ์นะคะต้านการเจริญเติบโตของเนื้องอกช่วยฆ่าพยาธินะคะกระตุ้นการสร้างอินเตอร์เฟอรอนนะคะช่วยไล่แมลงช่วยรักษาเลือดออกตามไรฟันค่ะลบรอยแผลเป็นได้ด้วยนะคะอย่างเอ่อเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเวลาที่เพื่อนๆลองทาน ผักนะคะถ้าเราหาไม่ได้จริงๆก็กินแตงกวานะคะวันละลูกก็ก็ยังดีค่ะดีกว่าไม่ทานเลยนะคะลูกสองลูกนี้เราทานไปไม่เป็นไรค่ะมันไม่ได้มากเกินไปนะคะแตงกวานะคะอุดมไปด้วยสารสำคัญหลายชนิดที่มีผลต่อการสร้างเสริมสุขภาพผิวที่ดีนะคะเป็นสารตั้งต้นนะคะ ในการสังเคราะห์ที่ให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาตินะคะเป็น Natural Moisturizer Factor เลยนะคะและก็ยังมีกรด อะมิโนซิสทีนนะคะแล้วก็เมไทโอนีนค่ะที่ช่วยทำให้เกิดความยืดหยุ่นผิวได้นะคะสังเกตดูก็เอาถ้าเราแบบว่าเหนื่อยล้าหรืออะไรเงี้ยรู้สึกไม่สดชื่นเราก็อาจจะเอาแตงกวานะคะมาฝาระวางบนหน้าได้เลยนะคะก็จะสดชื่นนะคะพี่เล็กก็หลังจากบางทีเราเอามะนาวนะคะเอามาอย่างของพี่เล็กนะคะประสบการณ์ส่วนตัวก็คือเอามะนาวนะคะ เวลาเราบีบมะนาวมากินได้แล้วใช่ไหมคะเปลือกมะนาวเราก็มาทาแล้วก็อย่างบางทีแบบอึดอัดหรือว่าร้อนมากๆเราก็เอาแตงกวาเนี่ยค่ะนะคะเอามา ฝานบางๆแล้วก็มาแปะบนใบหน้าแล้วนอนสักพักหนึ่งอ่ะสักสิบนาทีก็ยังดีนะคะสิบนาทียี่สิบนาทีอะค่ะมันก็จะทำให้เราหน้าเราชุ่มชื้นขึ้นสบายขึ้นนะคะดีกว่าใช้เครื่องสำอางแพงๆอย่างอื่นนะคะแตงกวามีสารแอนโท แซนทินนะคะซึ่งมีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบค่ะลดอาการปวดข้อเข่านะคะแล้วก็ช่วยต้านเชื้อวัณโรคได้ด้วยนะคะการดื่มน้ำคั้นแตงกวาเป็นประจำก็จะช่วยบำรุงเส้นผมเล็บและผิวหนังได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังช่วยชะลอวัยให้เส้นผมแก้ปัญหาผมบางได้อีกด้วยแตงกวานิยมนำมารับประทานเป็นผักเคียงกับน้ำพริกนะคะอาหารจานเดียวนะคะช่วยผ่อนคลายความเผ็ดแล้วก็ช่วยแก้เลี่ยนในอาหารจานเดียวด้วยค่ะ เอ่อแตงกวานี่นะคะจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นยาเหมือนเป็นยาธรรมชาติเลยอย่างของพี่เล็กก็จะไม่ค่อยได้ยาเอ่อทานยาเคมีนะคะ อย่างบางทีเอ่อที่เรารู้สึกไม่สบายหรือไงเราทานแตงกวาได้อย่างกับข้าวเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ต้องเครียดนะคะบางคนถ้ากินเปล่าๆไม่ได้นะคะกิน ก็เอามากินกับกับข้าวได้เลยค่ะกินกับน้ำพริกหรือว่ากินอะไรเครื่องเคียงอาหารจานเดียวก็ได้อย่างเรากินข้าวใช่ไหมคะเราเอาแตงกวามากินวันละลูกก็ยังดีนะคะก็จะช่วยดีกว่ากินยาค่ะก็ลดการกินยาไปได้เยอะเลยนะคะ ประโยชน์ของแตงกวานะคะปัจจุบันมีการใช้นะคะน้ำแตงกวานำมาผสมในเครื่องสำอางต่างๆอย่างเช่นครีมล้างหน้านะคะเจลล้างหน้าสบู่ล้างหน้านะคะครีมแตงกวาครีมบำรุงผิวครีมลดริ้วรอยนะคะครีมกันแดดโลชั่นเพื่อช่วยป้องกันผิวแห้งกร้านค่ะช่วยในการสมานผิวทำให้ผิวดูมีน้ำมีนวลเป็นต้นนะคะ เมนูแตงกวาเช่นยำแตงกวาไข่ต้มนะคะต้มจืดแกงกวายัดไส้นะคะตำแตงตำแตงกวาค่ะปลาทูน่านะคะพล่าแตงกวาหมูย่างแตงกวาผัดไข่นะคะแตง แตงกวาดองนะคะแตงกวาดองทำไม่ยากนะคะเราเอาเอ่อล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ใส่ขวดนะคะแล้วก็เอาเกลือนะคะใส่ลงไปนะคะ สามารถที่จะทำได้อย่างของพี่เล็กทุกวันนี้พี่เล็กก็จะใช้เป็นมะขามป้อมใช่ไหมคะแล้วก็จะแช่ไปในน้ำเกลือนะคะน้ำเกลือไม่เอ่ออาจจะ เข้มข้นนิดนึงอะค่ะแต่ก็ไม่ต้องเค็มจัดมากนะคะใส่ประมาณช้อนชาหรือสองช้อนชาก็ได้ค่ะแล้วก็เอาเนี่ยแช่ไว้ มันก็จะ เป็นเหมือนฟัดเหมือนเราทำทานเองค่ะดีกว่าไปซื้อเขาซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาใส่สารอะไรลงไปใช่ไหมคะกินแล้วมันก็จะแก้เลี่ยนนะคะ ทรีทเมนต์จากแตงกวานะคะช่วยลดริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะลดสิวลดจุดด่างดำนะคะช่วยบำรุงนะคะทำให้ผิวหน้าอ่อนเยาว์เพิ่มความชุ่มชื้นค่ะไม่ทำให้หน้ามันนะคะทำให้ผิวขาวใสค่ะช่วยบำรุงดวงตาแก้ปัญหาขอบตาคล้ำนะคะตาบวมบำรุงเส้นผมนะคะป้องกันผมเสียนะคะ แตงกวานะคะเป็นผักที่ได้รับความนิยมมากนิยมนำมารับประทานเคียงกับน้ำพริกต่างๆลาบนะคะอาหารจานเดียวอย่างข้าวข้าวผัดข้าวมันไก่หมูแดงหมูกรอบสลัดผักก็มีแตงกวาเป็นประกอบอยู่ด้วยเสมอเพราะเป็นผักที่มีน้ำมากจึงช่วยในการผ่อนคลายความเผ็ดนะคะได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังช่วยแก้เลี่ยนในอาหารได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะคุณค่าทางโภชนาการนะคะ แตงกวาพร้อมเปลือกต่อร้อยกรัมนะคะพลังงานนะคะสิบหกกิโลแคลอรี่ค่ะคาร์โบไฮเดรต สามจุดหกสาม กรัมน้ำตาล หนึ่งจุดเจ็ด กรัมนะคะเส้นใย ศูนย์จุดห้า กรัมไขมัน ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง กรัมนะคะโปรตีน ศูนย์จุดหกห้า กรัมค่ะน้ำ เก้าสิบห้าจุดสองสาม กรัมค่ะน้ำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเนี่ยวิตามินอย่างอื่นก็จะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะวิตามิน บี นะคะวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด มิลลิกรัมค่ะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะวิตามิน บี สอง นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม มิลลิกรัมหรือ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะวิตามิน บี สาม ศูนย์จุด ศูนย์เก้าแปด มิลลิกรัมนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะวิตามิน บี ห้า ศูนย์จุดสองห้าเก้า มิลลิกรัมประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะวิตามิน บี หก นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิกรัม สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วิตามิน บี เก้า เจ็ดมิลลิ เจ็ดไมโครกรัมนะคะ หรือประมาณ สอง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิตามิน บี มากเลยนะคะ วิตามิน บี เยอะจริงๆ วิตามิน ซี นะคะ สองจุดแปด มิลลิกรัม สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิตามิน เค สิบหกจุดสี่ ไมโครกรัมนะคะ มีแคลเซียมด้วยนะคะ ธาตุแคลเซียม สิบหก มิลลิกรัมค่ะ หรือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ธาตุเหล็กด้วยนะคะ ศูนย์จุดสองแปด มิลลิกรัม หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ธาตุแมกนีเซียม สิบสาม มิลลิกรัมนะคะ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีธาตุแมงกานีสด้วยนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า มิลลิกรัม หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ธาตุฟอสฟอรัส ยี่สิบสี่ มิลลิกรัมนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ธาตุโพแทสเซียมนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมค่ะ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ธาตุโซเดียม สอง มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ธาตุสังกะสี ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมค่ะ ธาตุฟลูออไรด์ หนึ่งจุดสาม มิลลิกรัม โอ้โห มีเยอะจริงๆเลยนะคะ แตงกวาไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ร้อยละปริมาณของร่างกายต้องการแต่ละวันนะคะ สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ลองลองทานดูนะคะ ฝึกทานบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นนะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ ลองลองดูนะคะ เดี๋ยวลองมาพบกันครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลืมทานนะคะ แตงกวาวันละลูกก็ยังดีค่ะ ทานแล้วมีประโยชน์จริงๆนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ